นะฮะ ในเพลงนี้นะครับในละครเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical นี่นะครับหลายคนก็รู้อยู่ว่าเป็นแนว pop musical ด้วยใช่ไหมครับก็จะมีทั้งเพลง และเพลงป๊อปเนาะ แนว R&B นะครับมีเต้นสไตล์แนวฮิปฮอปนะ locking popping street นะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยความเป็นละครเวที The Romantic นะครับจะขาดเพลงคู่ไปไม่ได้เลยนะฮะและต้องเป็นนักร้องคู่สาวสวยจึงจะเหมาะกับนางเอกของละครเวที The Romantic Musical นี้นั่นคือหนูนานุทิดาโสพล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย วันนี้ หนูนาดูสวยน่ารักจับใจพี่มากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ พี่บี้วันนี้ก็ดูหล่อจับใจเหมือนกันนะคะเนี่ย
จะบ้าเหรอ นี่พูดจริงวะเนี่ย
พูดตามมารยาทค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นพูดจริงหล่อจริงๆค่ะ วันนี้ <laughs> วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงคู่กันใช่ไหมคะ
เฮ้ยใครบอก
อ้าว
เราแค่บอกเฉยๆว่าเพลงนี้มีเพลงที่ร้องคู่กับหนูนาเยอะแยะมากมายแต่ไม่ได้บอกว่าจะมาร้องคู่กัน
อ้าว อ้าวเราไม่ได้มาร้องเพลงคู่แล้วให้หนูนาขึ้นมาโชว์อะไรอะคะ
จับกบมั้ง
โอ้ จะดีเหรอ
เราเล่นนะครับวันนี้นะครับเราก็มีฉากตัวอย่างให้ชมฉากหนึ่งนะครับหนึ่งซีนนะเป็นซีนที่มีเสน่ห์มากนั่นก็คือ
ค่ะ
Love Scene อันเร่าร้อน
นี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน มีเหรอคะ ในละครเรื่องนี้ไม่มีฉากนี้นี่นะ
มี นี่ไงอ่านบทไม่ละเอียดตีความไม่แตกต้องอย่างพี่นี่ มี
ถ้าพูดไม่จริงนะคะ ขอให้พี่บี้บ้านน้ำท่วมรถหายโจรขึ้นบ้านด้วย
นี่ เอาปมตัวเองมาแช่งเขาหรือไง เอางี้เลยกันนะครับฉาก love scene เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามในละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical แล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ เพลงที่เราจะร้องในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงในละครเรื่องนี้ด้วยที่เราร้องคู่กัน
จ้ะ
ไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ กับเพลงเปิดตาเปิดใจค่ะ